ฟ้ามหามนต์อัญมณีเพชรเกล็ดแก้วสีเขียวอมฟ้ามหาสมุทรมีฤทธิคุณช่วยเรื่องบารมีตรงไปที่การลดสิ่งที่ทำให้กำลังทุกข์อุปสรรคใดๆณตอนนั้นที่ทำให้ผู้บูชาทุกข์ยากลำบากเป็นอีกสีที่มีแต่เทวดาที่มีบุญและอิทธิฤทธิ์มากมาสถิตพลังร่วมอัญมณีฟ้ามหามนต์นี้ผู้บูชา ที่ทุกข์หรือติดขัดมีสิ่งใดค้างขัดข้องในใจ ก็ขอให้ระลึกไปถึงซึ่งบารมีของพลัง ของเหล่าเทวดาที่มาอารักษ์มณีณตอนนั้นๆเพื่อขอแรงสนับสนุนให้มาช่วยในยามที่เราตกทุกข์ได้ยากบารมีของท่านฟ้ามหามนต์นี้จะมีมวลพลังที่เข้มข้นมากใช้พลังงานสร้างเยอะกว่าสีทั่วไป และอีกหลายๆสีจึงเป็นคำจำกัดความฤทธิคุณของสีนี้ให้เฉพาะเจาะจงนั้นได้ยากมากและเป็นอีกสีที่มียากมีน้อยจึงเป็นที่นิยมของลูกหลาน ของเสด็จพ่อองค์เพชรที่จะหาสีนี้ไว้ครอบครองบูชาเพื่อเสริมสิริมงคลกันนะคะ ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณมินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรักและศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ